สวัสดีครับ วันนี้มาร้าน ซี เจ นะครับ มาแลกคาราบาวแดงสองบาทอีกแล้วครับ ร้าน ซี เจ อยู่กลางซอย รามอินทราหกเจ็ดครับทุกคน เวลาตอนเช้าวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พาชมบรรยากาศตอนเช้าครับทุกคน อยู่กลางซอย
จะมาแล้วก็ซื้อบัตรมาได้ เราไปให้สอนนะนั่นไงที่ตักตะกร้าให้สอนเอาตะกร้า บอกไปว่าเดี๋ยวทีหลังส่งมา
แวะร้านกับข้าวขาประจำครับ
ป้าไป
อันนั้นนั่นอยู่กับไอ้แสนอันกับสามร้อยข่อยต้องจ่ายร้อยห้าสิบแม่นบ่ มันถือก่อนนี่
พาชมแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
มีลาบหมูผัดกะเพรา
ครับ